ทำไมทหารบกไทยถึงยืนเอียงข้างต้นไม้แบบนี้ในการสู้กัมพูชา และการยืนเอียงข้างต้นไม้แบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจากคลิปวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ทหารบกไทยเผยแพร่บน Facebook นะครับ จะมีทหารคนหนึ่งยืนข้างต้นไม้แบบนี้ และเอียงตัวออกมานิดหนึ่งนั่นเองนะครับ และจะมีการวางมือที่ปืนแบบนี้ และให้สังเกตนะครับ เขาจะเอียงตัวมานิดนึงและใช้มือเนี่ยนะครับจับบริเวณ hand grip ข้างล่างแบบนี้นั่นเอง ซึ่งท่าที่ทหารบกไทยใช้เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า cover นะครับ หรือ lean cover ก็คือการหลบเข้าที่กำบังนะครับ แต่จะเปิดเผยส่วนหนึ่งของลำตัวคือเอียงออกมานะครับ เพื่อทำให้สามารถเล็งศัตรูได้นั่นเอง และลดโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะยิงเราได้ เพราะถ้าทำในลักษณะที่เรียกว่า lean cover เนี่ยนะครับ เราจะสามารถยิงศัตรูได้ แต่ศัตรูจะไม่ค่อยเห็นเรา แต่ถ้าเราโผล่ออกมาเต็มตัวเนี่ยศัตรูก็จะมีโอกาสยิงเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง และท่าทางแบบนี้ยังมีอีกท่าก็คือท่านั่งแบบนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าจะนั่งชันเข่าแบบนี้ และจะเอียงตัวนิดหนึ่งนะครับ มองออกมาบริเวณที่เป็นขอบนะครับ หรือตามมุมตึกนั่นเองจะสามารถครอบคลุมพื้นที่ และจัดการข้าศึกและลดโอกาสที่ข้าศึกจะยิงเราโดนได้นั่นเองนะครับ เพราะร่างกายเราจะโผล่ออกไปน้อยเดียว และจากท่าทางการจัดมือของทหารบกไทยเนี่ยต้องบอกว่าสอดคล้องกับหลักสากลนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทหารต่างประเทศเนี่ยเวลาไปอยู่ที่มุมนะครับเขาก็จะทำการ lean cover แบบนี้ และเอามือเนี่ยนะครับทำการแปะที่ผนังหรือต้นไม้เนี่ยและทำการรองปืนแบบนี้ไว้ทำให้ควบคุมแรงถีบของปืนได้ และลดการเปิดเผยตัวออกมาจากมุมนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงเอียงตัวข้างต้นไม้แบบนี้